อ่าสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะพามาดู ระบบ น้ำสำหรับรดน้ำในฟาร์มแล้วก็สำหรับ น้ำใน ใช้สำหรับเลี้ยงปลานะครับพอดีว่าวันนี้ผมทำการเปลี่ยนไส้กรองเป็นเดมพอดี ก็เลยจะมา พามาชมเนาะว่าระบบน้ำที่ผมใช้เลี้ยงในทั้งต้นไม้ในฟาร์มในใบบกแล้วก็ น้ำที่ใช้เลี้ยงปลาเพาะปลาพวกนี้เนาะจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเข้ามาชมกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับตรงนี้มันอาจจะรกหน่อยนะมันเป็นอุปกรณ์ปุ๋ยสารอะไรต่างๆที่ผมใช้บำรุงต้นไม้นะครับก็เราจะมาพูดถึงในส่วนของน้ำสำหรับเลี้ยงปลากันก่อนเนาะ น้ำสำหรับเลี้ยงปลาเนี่ยผมจะต่อเข้ามา มันจะเป็นถังพวกนี้นะมันจะเป็นแมงกานีสแล้วก็ตัวเรซินนะครับผมจะใช้สองตัวนี้ก็ต้องใครจะทำพวกนี้ต้องอันนี้ผมใช้น้ำบาดาลนะผมบอกไว้ก่อน บาดาลน้ำประปานะครับผมทำการวัดน้ำบาดาลแล้วก็น้ำประปาแล้วนะว่ามันมีสารตัวไหนบ้างเนาะ ก็ในที่ของผมเนี่ยมันจะต้องใช้พวกแมงกานีสนะครับพวก ดักจับฝุ่นตะกอนสีแดงทั้งหลายแหล่นะครับ ก็แล้วก็ไอ้พวกสนิมเนี่ยของผมเนี่ยจะมีไม่ค่อยเยอะเนาะไม่รู้เหมือนกันว่าเออ ปกติมันน่าจะเยอะนะน้ำบาดาลแต่ว่าผมวัดแล้วสนิมมีไม่เยอะนะครับ ก็เลยใช้พวกแมงกานีสแล้วก็เรซินแต่ว่าตัวหินปูนมีเยอะแน่นอนนะครับก็ต้องมีเรซินนะครับใครใช้น้ำบาดาล อ่าลำดับแรกนะครับก็ต้องมีตัวนี้เป็นกรอง พี พี นะครับเป็นตัวแรกเลยที่จะเข้าสู่ระบบกรองเนาะ ตัวนี้ไส้กรองตัวนี้กรอง พี พี เนี่ย ของผมสิบนิ้วเนี่ย จะเปลี่ยนทุกๆสามเดือนนะครับถ้าใครใช้เหมือนผมเนาะอันนี้ผมจะมาบอกอ่าละเอียดนิดนึงคร่าวๆก็แล้วกันอาจจะไม่ละเอียดเยอะแยะนะครับ แล้วก็มาตัวของแมงกานีสนะครับตัวนี้เป็นแมงกานีสเพียวๆเลยหรือใครจะใส่แมงกานีสแล้วก็คาร์บอนก็ได้นะครับแต่ว่าถ้ามีประสิทธิภาพที่เขาผู้ผลิตแนะนำก็ ให้ใส่ถังหนึ่งนะใส่แค่สารหนึ่งตัวนะครับจะเลือกเอาก็คาร์บอนหรือแมงกานีสหรือว่าจะใช้สามถังก็แมงกานีสแล้วก็คาร์บอนแล้วก็เรซินก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ว่าสภาพน้ำของแต่ละท่านเป็นยังไงเนาะ อ่าแล้วก็มาต่อด้วย ตัวเรซินนะครับอันนี้เป็นระบบน้ำของสำหรับเลี้ยงเพาะปลานะครับ ใช้เพาะปลาเลยโดยเฉพาะนะครับแล้วก็เลี้ยงไม้น้ำอ่อนพวกกระดุมโทนิน่าอะไรพวกนี้ก็จะใช้น้ำตัวนี้นะครับ ผสมไปด้วยเนาะถ้าสำหรับเลี้ยงต้นไม้น้ำนะครับ ก็จะมาผ่านตัว ตัวนี้เป็นซีลินอยไฟฟ้านะครับมันจะทำงาน พร้อมกับตัวตัวนี้นะครับเป็นสวิตช์ สวิตช์ลูกลอยนะครับเวลาระดับน้ำผมเปิดไปเนี่ยมันลดต่ำลงมันมันก็จะทำงานนะครับเครื่อง อาร์ โอ ก็จะทำงานทำการเติมน้ำถังพักตรงนี้ไว้พอถึงระดับน้ำที่ ตัวเนี้ยมันตั้งไว้ผมตั้งไว้ประมาณเนี้ย นะครับมันเต็มแล้วมันก็จะหยุดทำงานนะครับ อ่าแล้วก็จะทำงานคู่กับตัว timer analog ตัวนี้นะครับผมจะใช้เป็นอนาล็อกเนาะ ก็มันจะอ่าเซตง่ายเนาะทำงานสองชั่วโมงพักครึ่งชั่วโมงทำงานสองชั่วโมงพักครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็จะสลับกันประมาณเนี้ยผมตั้งไว้ทำงานอ่าประมาณหกโมงเช้านะครับ สิ้นสุดก็ห้าโมงเย็นนะครับ ทำงานสองชั่วโมงพักหนึ่งเอ้ยพักครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วแต่ใครจะตั้งเนาะ ก็ มันก็จะทำงานระบบต่างๆเนาะก็จะเป็นผ่าน พี พี คาร์บอนเรซินเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ membrane จริงๆมันจะมีตัวคาร์บอนตรงนี้ดักกลิ่นตรงนี้อีกตัวหนึ่งแต่ผมเอาออกไปนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ดื่ม เนาะใครจะซื้อห้าขั้นตอนเจ็ดขั้นตอนอะไรก็แล้วแต่เนาะ อันนี้ผมใช้พวกเลี้ยงปลาโดยเฉพาะนะผมก็จะเอาแค่ membrane ก็พอละแล้วก็มาใส่ลง นี่ ต่อเข้าไปลงในถังพักตัวนี้เป็นถัง หนึ่งพัน ลิตรนะครับ นี่ หนึ่งพัน ลิตร ตัวนี้เป็นยี่ห้อของ เวฟหรือเปล่านี่นะครับ ถังตัวนี้มันจะถูกนะครับ นี่แล้วก็พอเราจะเปิดใช้เนี่ย ถังตัวนี้มันก็จะมี วาล์วตรงนี้นะครับผมต่อไว้ ต่อเข้ากับปั๊มตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมเพิ่มแสงให้เด็ดนึง นี่ปั๊มตัวเนี้ย แนะนำให้ใช้เลือกปั๊มที่ไม่เป็นสนิมเนาะพวกเป็นแกนใบพัดทองแดงอะไรพวกเนี้ย ที่มันไม่เป็นสนิม ให้เลือกใช้พวกนี้เนาะไม่งั้นถ้าเป็นสนิมเดี๋ยวมันก็จะเข้าตู้เราไปอีกนะครับ นะเราอุตส่าห์กรองมาแล้วเดี๋ยวมาเจอตรงนี้มันก็จะเข้าตู้ไปอีก เดี๋ยวมันก็จะต่อ ไปตรงนู้น ตรงนี้เป็น โซนที่ผมใช้เก็บสายยางทั้งหลายแหล่ เนี่ยมันก็จะมาต่อมาก๊อกนี้สำหรับน้ำ อาร์ โอ นะครับ ต่อเข้าสวมเร็วพวกนี้นะครับดึงเข้าดึงออกได้ง่ายเนาะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำบาดาลโดยตรงนะครับไม่ได้ผ่านกรองอะไรผ่านกรองแค่กรอง พี พี นะครับ ตัวนี้ เอาไว้เปิดใช้สำหรับล้างอะไรทั้งหลายแหล่นะครับ แต่ส่วนเปลี่ยนน้ำปลา อะไรพวกนี้ผมก็จะใช้ตัวนี้ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นอยู่ข้างนอกนะครับ เอาไว้ใช้สำหรับ อ่าเล็กๆน้อยๆข้างนอกนะครับต่อไปแค่นี้นะครับ ก็ระบบเลี้ยงปลาก็จะมีแค่นี้ เนาะถังพักเนี่ย มันใช้ง่ายนะครับพักไว้แล้วก็ใช้ได้เลย อ่าพอน้ำลดมันก็เติมให้นะครับ เป็นระบบอัตโนมัตินะครับผมก็ทำทำมาหาดูหลายๆคลิปหลายๆประเทศที่เข้ามาแล้วก็มาดัดแปลงเนาะ ก็ออกมาประมาณนี้ประมาณนี้ นะครับ จะทำตามก็ได้นะจะเป็นใครไม่มีพื้นที่ก็ถังพักเล็กๆก็ได้ครับอ่าทำงาน อ่าตอนนี้ สปริงเกอร์ทำงานเนาะเดี๋ยวผมจะมาบอกส่วนนี้บ้าง รอแป๊บหนึ่งนะครับ มันเสียงดัง อ่าสปริงเกอร์ตรงนี้ผมจะตั้งทำงานประมาณอ่า หนึ่งนาทีนะครับให้มันพ่นหนึ่งนาทีให้มันชุ่มเลยนะครับ เอ่อในโรงเรียนเนี่ยก็จะมีพวกเขียดอยู่เยอะมากแล้วก็มันจะไม่มีหนอนเลยเพราะว่าไอ้พวกเขียดจะคอยกินตลอดนะครับ ในกลางคืนนี่ร้องเต็มนี่เลยนะครับ ไข่เขียดนี่อยู่เต็มพวกกล่องโฟมตามบ่อนี่เยอะมาก อ่าตอนนี้ปั๊มก็หยุดแล้วนะครับ ก็ระบบน้ำอ่าสำหรับเลี้ยงปลาเนี่ยก็จะมีแค่นี้นะครับนี่นังเลี้ยงปลาเลี้ยงไม้น้ำอ่อนก็จะมี ผมมีถังทักพักไว้ใช่ไหมถ้าใครไม่มีพื้นที่ก็หาถังประมาณห้าร้อยมิลลิลิตรก็ได้นะหรือสามร้อยก็ได้มันจะใช้สะดวกกว่านะครับแล้วก็ติดปั๊ม เล็กๆก็ได้นะครับติดปั๊มแบบเนี้ย เนี่ย หรือไม่ก็ปั๊มตู้ปลาธรรมดานะหรือ ถ้าใครอยากจะฆ่าเชื้อตรงนี้อีกทีนะก็ใส่ตัว ยู วี ไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูระบบสำหรับอ่ารดน้ำในอ่าในสวนของผมบ้างนะครับ ก็สวนเล็กๆนะครับไม่ได้ใหญ่มากเน้นการดูแลง่ายแล้วก็เน้นพวกคุณภาพหน่อย อ่า อ่าตรงเนี้ย เริ่มแรกเลยนะครับตรงนี้นะครับจะเป็น ถังหกสิบลิตรนะครับ เนี่ยน้ำเนี่ยหกสิบลิตร ก็ อ่าถ้าตัดตรงข้างล่างไปก็น่าจะเหลือประมาณห้าสิบ ห้าสิบลิตรนะครับห้าสิบสี่สิบลิตรเนี่ยประมาณเนี้ยครับ ก็ถังตัวนี้จะใช้ผสมสารนะครับอ่ามันจะเป็นน้ำบาดาลมาเลย ไม่ได้ผ่าน อาร์ โอ คือผ่านอะไรมาเนี่ยเป็นต่อตรงมาเลย เข้าตรงนี้แล้วก็มี ตัวลูกลอยนะครับ อยู่ตรงนี้เนาะ เปิดปิดน้ำอัตโนมัติเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรเลยนะครับ ก็ถังพวกนี้เวลาจะใส่ปุ๋ยอะไรพวกนี้ใส่ปุ๋ยใส่ฮอร์โมน ใส่สารอะไรต่างๆนะครับก็จะใส่ถังนี้คำนวณน้ำจากถังนี้นะครับ อ่าแล้วก็ต่อลงมาตรงปั๊มเหมือนเดิม ตัวนี้ใช้ปั๊มเล็กๆก็ได้นะดูความดันนะครับอยากให้ถ้าใครมีพื้นที่อยากจะทำฟาร์มใหญ่ๆก็ใช้ปั๊มตัวใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ อันนี้ผมใช้แค่นี้ก็ตัวเล็กๆแค่นี้ก็พอแล้วนะอันนี้ผมซื้อมาประมาณหกร้อยกว่าบาทมั้ง ซื้อในเน็ตนะครับมันถูกกว่าที่ผมไปซื้อในห้างในห้างแม่งแพงนะครับ อ่าผมซื้อจากเน็ตมาตัวประมาณหกร้อย ห้าร้อยนี่แหละถ้าเรามีโค้ดก็อาจจะถูกกว่านี้นะครับนะครับ อ่ามันก็จะต่อขึ้นมาตรงนี้ก็จะมี อ่า solenoid ไฟฟ้าอีกตัวหนึ่งนะครับเปิด เปิดใช้งานพร้อมกับปั๊มแล้วก็ตัว timer นะครับ timer ตรงเนี้ย สำหรับอ่า timer รดน้ำต้นไม้เนี่ยผมจะใช้เป็นรุ่นดิจิตอลนะครับ อ่าถ้าเป็นอนาล็อกเนี่ยมันจะคุมเวลายากนะครับก็เลยใช้เป็นพวกดิจิตอลพวกนี้มันจะคุมง่ายนะครับ ก็รุ่นใหม่ตอนนี้ออกมาก็จะเป็นพวก Wi-Fi เนาะพวกพวก Wi-Fi นี่ก็จะใช้ง่ายหน่อยนะครับ มันก็จะสั่งปิดระยะไกลได้เปิดระยะไกลได้นะถ้าเรามีอินเทอร์เน็ตนะครับแค่นี้เอง เนี่ยแล้วก็ผ่านมาผ่านกรองตรงนี้อีกหนึ่งชั้นนะครับ เป็นกรองอ่ากรองไม่ได้ละเอียดนะเป็นกรองทั่วไปนี่แหละ อันนี้ของสี่หุ่นนะครับก็ผ่านมา เอาไว้กรองเศษพวกเวลาเราผสมสารได้ไหมมันมันละลายไม่หมดนะครับ มันก็จะมาดักอยู่ตรงนี้มันก็จะละลายออกไปด้วยนะครับ มันก็จะไม่ไม่ไปเข้าหัวฉีดให้มันตันนะครับ อ่าแล้วก็ต่อมาตรงนี้ผมจะมีก๊อกแยกอีกหนึ่งตัวนะครับเอาไว้ใช้สำหรับอ่า เปิดลงบ่อ บ่อบ่อบ่อแม่น้ำนะผมมีบ่อสองสามบ่อตรงนี้ ก็จะใช้ก๊อกตัวนี้ในการเปิดนะครับ อ่าแล้วก็จะมีต่อไปนู่นนู่นเลยไปฝั่งนู้นเป็นพวกอ่าคลิปโตโคลีนกระดุมอะไรต่างๆตรงนู้นนะครับแต่ตอนนี้แม่งหมดแล้วนะครับ อ่าแล้วก็ต่อมาตรงนี้ มีมีวาล์วสำหรับปิดเปิดด้วยนะ ก็เวลาเราบำรุงซ่อมแซมเราก็จะปิดวาล์วไม่ให้มันไปน้ำย้อนกลับหรือไหลไปทางนู้นนะครับ เนี่ยมันก็จะต่อลงมาตรงนี้ แล้วก็ไปทั่วนู่นนะครับ แล้วก็เดินสายไปเรื่อยๆนะครับตอนแรกผมเคยใช้สาย พี ยู นะครับสายแรงดันของอ่าสายหมอกพวกเนี้ยเนี่ย อ่าน้ำมันไปไม่ไม่สะดวกทั่วถึงนะผมก็เลยเปลี่ยนเป็นท่อ พี วี ซี ทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยเป็นท่อ พี วี ซี ทั้งหมด น้ำมันก็จะออกฟูดทั่วเลยนะครับเปียกชุ่มชื้น โดนทุกที่นะครับเปียกหมดเลย นี่นะครับ เนี่ยระบบน้ำฉีดน้ำก็จะมีแค่นี้นะครับง่ายๆนะครับก็เอาไป ดี ไอ วาย เองได้นะ นี่ เนี่ยตรงนู้นก็จะเป็นโซนพวกคลิปแห้วหมูน้ำอ่าพวก แฮการ์ดคือการ์ดทั้งหลายแหล่ของผมเนาะ อ่าพวกยากลหอยอ่าตรงนี้ผมเป็นบ่อแช่ ตอนแรกว่าจะทำบ่อแม่น้ำแหละแต่ตอนนี้แช่พวกขอนไม้อยู่นะครับ ขอนไม้พวกนี้นะครับสนใจผมมีขายนะครับทักมาได้นะครับขอนไม้ อ่าตรงนี้เป็นลาเจนต้านะครับ ใบใหญ่เบิ่มเลย นี่ อ่าอนุเบียสนะครับนี่ ชื้นไว้ ความชื้นตอนนี้อยู่ประมาณเอ่อ เท่าไหร่ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็แล้วแต่วันเวลาเนาะว่าแดดเยอะอะไรยังไง ถ้ามืดอ่าถ้ามันมืดมืดฝนมาเนี่ยความชื้นมันจะเยอะหน่อย นะครับถ้าแบบแดดจ้าๆความชื้นมันอาจจะประมาณห้าสิบ หกสิบนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงนู้นจะเป็นโซนโรทาร่านะครับผมจะแบ่งไว้ตรงนี้ โรทาร่าบาโคป้านะครับตรงนี้ แล้วก็ลิมโนฟิล่าตรงนี้จะอยู่ตรงนี้หมดเลย ทุกสายพันธุ์นะครับที่ผมมีนะครับ ประมาณสิบกว่าสายพันธุ์นะแต่ละตัว อ่าลาบิเจียลาบิเจียนี่เยอะหน่อยเยอะมากลาบิเจีย แล้วก็ไฮโกนะครับ ผมจะไม่ไม่ทำเยอะนะเพราะว่าอ่าผมไม่ค่อยมีเวลาดูแลเพราะผมต้องอ่าไปดูแลปลาดูแลกุ้งในบ้านด้วยนะครับ ถ้าทำตรงนี้เยอะๆผมทำคนเดียวทำไม่ไหวนะครับอย่างเช่นพวกเศษหญ้าพวกเนี้ย นะครับ เยอะมากนะครับไหนจะพวกไรไอ้แมงวีขาวเนี่ยปัญหาหนักมากแมงวีขาว ทำยังไงก็ไม่ตายนะครับ อ่าแล้วก็ตรงนี้อ่าเป็นโซนพวกต้นไม้ใหม่ รอฟอร์มนะครับ พวกนำเข้ามาใหม่ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นพวก อ่า อะไร พวกเทปนะครับพวกเทปพวกอ่าบิ๊กซ่าพวกอะไรต่างๆนะครับตรงนู้น เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ อ่าส่วนข้างหน้านี้เนี่ยก็จะเป็นพวก อ่าตอนนี้ ของหมดไปหมดแล้วแล้วก็โดนเชื้อรากินบ้างนะครับ ปล่อยทิ้งร้างไว้ตรงนี้เลย ส่วนหญ้ากระดาษยังมีอยู่ แล้วก็มี คลิปพาวว่านะครับ แค่นี้นะครับ ตอนแรกผมใช้สายแบบเนี้ย นี่ นะครับมันออกไม่ค่อยดีนะครับก็เลยเปลี่ยนเป็นท่อ พี วี ซี ทั้งหมดนะครับ ระบบอ่าส่วนระบบสายไฟเนี่ยทำแนะนำให้อยู่เหนือ อยู่เหนือปั๊มอยู่เหนือไอ้พวกนี้ให้หมดนะครับอย่าให้มันโดนน้ำนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเป็นอันตรายต่อเราเนาะ ก็ระบบในฟาร์มเล็กๆของผมก็จะมีประมาณนี้ เน้นดูแลง่ายนะครับ อ่าก็ลองเอาไป ดี ไอ วาย ทำตามเอาเองได้นะถ้าใครอยากจะทำระบบน้ำ อ่าเมื่อก่อนผมใช้ปั๊มตัวเล็กๆนะไดอะแกรม ปั๊มอ่าปั๊มการเกษตรแบบนี้นะครับแรงดันน้ำมัน ไม่อ่าไม่ทั่วถึงไม่ทั่วถึงตรงที่ผมจะทำ ก็เลยเปลี่ยนเป็นตัวนี้ จบเลยนะครับ ยังต่อไปได้อีกข้างหน้านู่นนะครับยังต่อไปได้อีก ส่วนโซนข้างหน้าอ่าตรงประตูนู่นจะเป็นพวก อ่าพวกอีกัวซูพวกเอ่ออเมซอนนะครับทั้งหลายเลยนะครับมาตี้ อ่า เพอเพอร์เลสวาเลเกตอะไรพวกนี้นะครับอยู่โซนนู้นหมดเลย นะ อ่าโซนนี้ก็จะเป็นไม้ข้อทั้งหลายเลย นะครับ มันค่อนข้างที่จะดูแลง่าย อ่าต้นต้นพวกเนี้ย อ่าอย่างเช่นตัวเนี้ย ผักกูดเขากว้างผมไม่ได้เอาไปเอาจากธรรมชาติมานะครับ ที่ผมขายนะผมจะปลูกไว้ในโรงเรือนทั้งหมดเลย เพื่อป้องกันพวกอ่า ไอตัวสลายข้าวเหนียวไข่หอยพวกนี้นะครับถ้าเอามาจากธรรมชาติมีแน่นอนนะครับพวก สลายข้าวเหนียวเนี่ยตัวอันดับหนึ่งเลยถ้าจะติดมาจากตัวธรรมชาติเนาะ ก็ไข่หอยก็จะมาอันดับสอง อ่านี่ก็เป็นเฮการ์ดถังกรองสำหรับนี่ยังไม่ได้เปิดนะครับ ต่อสายไฟไว้ อ่า อ่าก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีอ่าแค่นี้นะครับผมมาอัปเดตให้สั้นๆแค่นี้ เอาไว้เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวจะมา ลงรายละเอียดให้เยอะกว่านี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ